สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับผม junqko เช่นเคยครับผม ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปลงพื้นที่ที่ไม่รู้จักกันครับเนี่ยครับขึ้นมาตรงกลางเลยเห็นไหม อ่าก็ ถ้าบางคนยังไม่ขึ้นก็แสดงว่ายังไม่ครบนะครับ สามารถมาดูตรงนี้ได้ตรงคอนเทนต์อันสุดท้ายเลย จะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยลงผจญภัยหนึ่งกุญแจจะได้สองแต้มครับ ถ้าคุณไปลงด่านแปด ทีละสองกุญแจคุณก็ได้สี่แต้มครับ อ่า ก็ประมาณนี้ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยเป็นการลง arena ลง หอใต้ดิน หรือว่าลงสงครามบอส ถ้าลง arena ก็จะได้ห้าแต้มครับ หอใต้ดินก็ห้าแต้ม สงครามบอสระดับง่ายจะได้ สองแต้มนะครับ ระดับปกติก็จะได้ห้าแต้มเช่นกัน ก็เก็บกันไปนะครับ ถ้าเกิดครบแล้วเก็บใหม่ก็ลงได้อีกรอบครับ อ่า ในวันนี้ผมก็จะไปลงเหมืองใต้ดินครับ ทีมที่ผมใช้ก็ทีมปกติครับ เน้นแรงๆบ้าๆ ก็ผมถามเพื่อนแล้วเพื่อนก็บอกว่าไม่ค่อยยากครับเดี๋ยวผมจะมาลงให้ดู โอเคเนาะ ไปเริ่มครับ มันจะเป็นดันแบบใหม่นะครับ เนี่ยครับ มันจะมี monster มาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยพอมันตายมันก็มาเรื่อยๆ ตามจำนวนข้างบนนะครับ อ่า อย่าง wave แรกครับ เขาบอกว่ามี ยี่สิบสาม ตัวใช่ไหม เราก็ต้องกำจัดไป ยี่สิบสาม ตัวครับ ก็ไม่ยากมากครับ แค่กำจัดไป นะ ไปเรื่อยๆครับ monster ไม่ได้โหดมาก ผมไม่รู้นะมันจะโหดขึ้นทุกครั้งที่ลงหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าเราได้อะไรกันบ้างครับ เคลียร์ไปครับง่ายๆ อ่ะเหลือแค่สามตัวละ นี่ครับ monster ก็เป็นมอน ตามด่านครับ อ่าแล้วก็ wave ต่อไปก็ จะยากขึ้นครับ อ่า นี่ก็สิบสี่ตัวนะ เคลียร์ไปครับ ฟาดไปครับ เคลียร์ให้หมดครับง่ายๆไม่ ไม่มีอะไรมากครับ โอเคเนาะ ต่อไปน่าจะเป็นเวฟสุดท้ายแล้วครับ <coughs> อ่าเริ่มมีฮีโร่เข้ามาครับ อืมถึกมากครับ อืม ก็จะมีเป็นเฮเลเนียนะ แต่อันนี้ผมรู้สึกว่ามันจะนับเฉพาะตัวที่เป็นฮีโร่นะครับ หรือเปล่า เนี่ยเก็บไปครับ อ๋อ นับ นับอยู่ครับ นับทุกตัวนะ ก็ฆ่าให้หมดครับ สิบสามตัว ไม่มีอะไรมาก อ่า เป็นเบลิก้าอย่างเงี้ยครับ อ่า มีซินเวียด้วย มีเบลิก้าด้วยครับ ผู้เล่นใหม่อาจจะยากนะครับ เพราะว่า มันก็ ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดผู้เล่นเก่าๆไม่มีปัญหาครับ แค่เสียเวลาเคลียร์นานหน่อย ประมาณนี้ครับ อ่า เป็นกล่องเพชรนะครับ ปึ้ม นี่ครับ อื้อหือ ของที่ได้รับเนี่ย แจ่มมากๆครับ นี่ครับ ชิ้นส่วนอุปกรณ์ เอาเวก สิบห้า ชิ้นเลยนะ สิบห้า ชิ้นนี่ เราเล่น สองสาม วันเลยนะครับ กว่าจะได้ อ่า หินเอาเวกสมดุลหนึ่งชิ้น ก็ตอนนี้ไม่มีที่ไหนหาได้นะครับ ก็ อันนี้ครับ ได้มาอันนึง แล้วก็ได้ผลึก ห้าถึงหก ดาวสุ่มนะครับ แล้วก็กุญแจอีก สี่สิบ ดอกเลย แล้วก็มีธาตุสี่ดาว ถือว่าแจ่มมากๆครับ ก็ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปลงครับผม เนี่ยครับ หายไปแล้วนะ เราก็จะมาเริ่มนับใหม่ครับ ประมาณนี้สำหรับ พื้นที่ที่ไม่รู้จักเนาะ ก็เป็นแมปดีๆ ให้หาของนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปลงกันครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน ใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้ Channel ของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ